ห้าข้อคิดดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคนทำงานนะครับ ข้อแรกคนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำผิดเนี่ย นั่นแสดงว่าเราเป็นคนทำงานนะ ข้อที่สองก็คือความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำนะครับ หลายๆครั้งเรามีไอเดียดีๆนะครับ แต่เราไม่ได้ขยับหรือว่าลงมือทำสักที มันก็ไม่ได้สำเร็จสักทีนะครับส่วนข้อที่สามนะครับกำลังใจจากที่ไหนนะครับ ไม่เท่ากำลังใจจากตัวเองนะครับ เพราะกำลังใจจากที่อื่นเนี่ยมันสามารถหมดลงได้ แต่กำลังใจของเราเองเนี่ยเราสามารถบิวเติมมาได้นะครับทำให้เราสามารถผจญฟันฝ่าอุปสรรคไว้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับการพัฒนานะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากการชมนะครับ ถึงแม้ว่าการชมจะช่วยเรามีแรง พลังมีแรงบันดาลใจนะครับ แต่คำติชมเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เรารู้ว่าจุดไหนผิดจุดไหนด้อยจุดไหนที่ต้องพัฒนาจุดไหนที่ต้องแก้ไขนะครับทำให้เราสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จได้นะส่วนข้อที่ห้านะครับจงฟังให้มากกว่าพูดนะครับ หลายๆครั้งนะครับ เราอาจจะมีองค์ความรู้เราพาวอยู่ในตัวเองนะครับ เราจะลืมไปว่าข้อคิดคำแนะนำจากคนอื่นมีความสำคัญ หรือว่าองค์ประกอบของเหตุและผลหลายๆอย่างเนี่ยมันจะต้องมาองค์ประกอบของความรู้ใหม่ๆการพัฒนาใหม่ๆนะทำให้เราพลาดโอกาส เพราะฉะนั้นจงฟังให้ดีก่อนที่จะพูดนะครับ และนี่ก็คือห้าข้อคิดดีๆสำหรับการทำงาน ให้มีแรงใจนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงมาฝากกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ